บุ๋มปนัดดาตอบแทนลิซ่า BLACKPINK เรียกได้ว่าเป็นปีทองของลิซ่าลลิสามโนปานหรือลิซ่า BLACKPINK จริงๆล่ะค่ะ เพราะว่าในปีนี้ก็ได้ปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของเจ้าตัวให้ออกมาได้ติดตามกันแล้ว แถมยังพุ่งทะยานเข้าสู่ 200 ล้านวิวในเพียงเวลาไม่นานอีกด้วย ซึ่งผลงานแรกก็ทำเอาแฟนๆชาวไทยชื่นชมกันมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าลิซ่ามีการออกแบบทางความคิดเห็น ให้ทางค่ายใส่ความเป็นไทยเข้าไปในมิวสิกวิดีโอของตัวเองอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือภาษาไทย ชุดไทย หรือแม้แต่ชฎาบนหัว เรียกได้ว่าเป็นช็อตที่แฟนๆชาวไทยชื่นชอบและออกมาโพสต์คอมเมนต์ชมกันรัวๆเลยล่ะค่ะ แต่งานนี้ก็ไม่วายถูกโยงเข้าดราม่าแบบงงๆ เพราะว่ามีการขุดภาพถนนที่ลิซ่าเกิดออกมาพูดถึงว่าลิซ่าโด่งดังระดับโลกแต่ถนนทางเข้าบ้านไร้การพัฒนา พร้อมแคปชั่นว่าดังขนาดนี้ทำไมไม่ซ่อมถนนวะ งานนี้นักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่างบุ๋มปนัดดาจึงได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมฟาดแทนลิซ่าแล้วว่าลิซ่าไม่ใช่อบต.หรือสสถ้าจะคาดหวังให้ดารานักร้องคนดังมาทำอะไรมากมายขนาดนี้ จะมีพวกนั้นเพื่ออะไรทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยแหละค่ะว่าสสหายหัวไปไหนนั่นภาษีกู ทุกวันนี้ดารามีประโยชน์มากกว่าคนในสภา น้ำท่วมโควิดดาราช่วยกันบริจาคมากกว่า จริงค่ะแม่อะไรก็โทษดารา ใช่ค่ะแม่เสียเงินภาษีจ้างไปทำงาน ไม่คุ้มเลยค่ะน่าโมโห ตรรกะโคตรป่วยเลยคิดได้ให้นักร้องมาซ่อมถนน อีกอย่างค่ะลิซ่าไม่ได้เก็บเงินเดือนภาษีจากประชาชนคนไทยทำไมไม่ให้ไปตามหาความรับผิดชอบจากคนที่รับเงินเดือนภาษีประชาชนล่ะคะ คือมันก็มีคนที่คิดแบบนี้จริงๆหรอ ใช่เรื่องไหมที่น้องต้องมาซ่อมดูแลคิดได้ยังไงเนี่ย ถูกที่สุดครับ ควรถามถูกให้ถูกที่ถูกคน น้องดังเพราะว่าน้องเก่งและความสามารถของตัวเองและครอบครัวล้วนๆทำไมน้องต้องมาโยงแบบนี้น่าสงสารทำเอาชาวเน็ตหลายคนคอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็รู้สึกสงสารลิซ่ามากๆ เพราะว่าเรื่องนี้ควรจะไปเรียกร้องหน่วยราชการ หรือคนที่รับผิดชอบโดยตรงจะดีกว่า เพราะว่าลิซ่าเป็นเพียงศิลปินเท่านั้น ซึ่งก็ต้องฝึกฝนตัวเองอย่างหนักและไปพิสูจน์ความสามารถไกลถึงเกาหลี ถึงจะมีโอกาสได้กลายเป็นนักร้องสาวในวงเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลี งานนี้หลายคนจึงเห็นใจมากพอดีกว่าจะประสบความสำเร็จได้ ด้านมีคนมาโยงดราม่าแบบงงๆอีก เอาเป็นว่าถนนไม่ดีก็ไปเรียกร้องที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ใช่มาเรียกร้องให้ดาราหรือศิลปินแก้ปัญหาไปซะหมด เพราะว่าทุกคนต่างก็มีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเอง ฉะนั้นอย่ามามงโยแบบนี้เลยเนาะสงสารลิซ่า